สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาววันอาทิตย์ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Bowe64Tarot Channel แห่งการดูดวงผ่านไพ่ยิปซีนะคะ แล้วก็ไพ่ Oracle นะคะ คลิปนี้เราจะมาดูดวงทั่วไปนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะ ดวงทั่วไปของคุณในเดือนเมษายน 2564 นะคะ เป็น general reading นะคะ งานเงินสุขภาพโชคลาภความสัมพันธ์ การเรียนนะคะ แต่ก่อนอื่นหมอโบขออะไร <laughs> ขออวยพรนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ อวยพรปีใหม่ไทยนะคะ เนาะ สงกรานต์บ้านเรานั่นเองในเดือนเมษายนนะ ซึ่งคลิปนี้หมอโบจะมาก่อนล่วงหน้านะคะ เพื่อให้คุณได้ guideline แนวทางชีวิตของคุณเนาะ ถือว่าเป็น guideline เป็นแนวทางนะคะ เอาไป adapt ใช้ปรับปรุงใช้นะคะสำหรับเพื่อนๆชาววันอาทิตย์นะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง มั่งคั่งร่ำรวยคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาไม่เจ็บไม่จนนะคะ ใน ปีใหม่ไทยนะคะ สงกรานต์ ขอดู energy ของชาววันอาทิตย์นะว่า ในเดือนเมษายนเนี้ยนะคะ แป๊บเดียวก็ ร้อนแล้วเนาะ มาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชาววันอาทิตย์บ้างนะคะ ขอปรับหน้ากล้องแป๊บหนึ่งนะ โอเคค่ะ เริ่มกันเลย 9 เหรียญ Prince of Cups ว้าว Death Five of Pentacles Two of Wands Nine of Swords ว้าย Two of Cups ค่ะ 9 คทา Nine of Wands 1 2 ตอง 9 มาเลยอ่ะ 999 นะคะ คุณมากับตอง 9 ในเดือนเมษา Four of Swords นะ Prince of Wands ขออีก 3 ใบนะ ไพ่ประจำตัวงดงามนะ เป็น9เหรียญนะคะ Energy ของ 9 เหรียญนี้งามนะ หมอบอกว่าเป็นในเรื่องของ ความอิ่มเอิบใจ ความอิ่มเอิบใจ ความสุขในเรื่องของสุขกายสุขใจอ่ะ ในเดือนเมษานะคะ ก็สมเป็นกับ Energy ปีใหม่นะคะ ตัวตนของคุณ มีเสน่ห์มากๆนะ สำหรับชาววันอาทิตย์ในเดือนเมษาเนี้ย ว้าย Two of Cups มา 2 ใบอ่ะ ตื่นเต้น ว้าย Ace of Cups ก็มา เอาฉันเป็นไร <laughs> ตื่นเต้นออกหน้าออกตาไม่ได้เกิดวันอาทิตย์นะ แต่เป็นคนที่ inner เวลาเปิดไพ่ชอบลุ้นแทนนะคะ โอเค ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนหนึ่งใบ งามๆค่ะ ขอเป็นงามๆเนาะ พลังงานความรักโดดเด่นมากเลยอ่ะ คุณอาจจะมีความสุข energy เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ energy flow ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะ เพื่อนๆวันอาทิตย์นะคะ ขอให้ปังๆกันนะคะ ว้าว Harmony อันนี้ก็งามมากเลยค่ะ energy ของ 14 หมายเลข 14 เลิศนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณงดงามมากๆ ไพ่ประจำตัวก็คือ 9 แล้วมีตอง 999 อีกนะคะ เอาล่ะ วันอาทิตย์นะคะสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ก็ยินดีต้อนรับนะคะ สมาชิกใหม่ของทาง Channel เราทั้งแฟนเพจแล้วก็ทางช่อง YouTube นะคะ คนวันอาทิตย์สีประจำวันเกิดก็จะเป็นสีแดงนะคะ อัญมณีวันเกิดก็จะเป็นเพทายแล้วก็โกเมนนะคะ แล้วก็ คนวันอาทิตย์นะคะ ในตำรานะคะ บางวรรคบางตอนเขาบอกว่าชาววันอาทิตย์เนี่ยจะเป็นคนที่มีเพื่อนสหายนะคะ เพื่อนฝูงมิตรสหายมาก แต่โดยทั่วไปจะคบ สนิทสนมรู้ใจกันเพียงไม่กี่คนเท่านั้นนะคะ แล้วก็เป็นเพื่อนเก่าคบหากันมานานหลายปี แต่ คือในชะตาชีวิตจะต้องเกิดคดีความถึง2คราว แต่เรื่องเลวร้ายใดๆจะกลายมาเป็นเรื่องดีภายหลัง ถึงอย่างไรก็ไม่ควรจะประมาท ระมัดระวังตัวไว้เสมอในเรื่องของการกระทำทุกเรื่องราว ทุกๆเรื่องทุกๆอย่างนะคะ เพราะว่าคนเกิดวันอาทิตย์สามารถที่จะเข้ากันกับคนอื่นได้ง่าย มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะคะ แล้วก็ไม่ชอบพูดขัดคอคนน่ะ มีอะไรไม่พอใจก็มักนิ่งเงียบ แล้วก็เก็บงำเอาไว้ในใจ แต่ถ้าพูด หรือว่ากล่าวอะไรออกมาแก่ใคร มักลืมตัวพูดโดยไม่คิดหน้าคิดหลัง เป็นหรือเปล่าคะ เป็นก็ ขอคอมเมนต์ด้วยนะ อันนี้หมอโบเพิ่งไปอ่านเจอก็เลยเอามาแชร์เพื่อนๆนะคะ แต่มันเป็นแค่พื้นดวงไม่ใช่ทุกคนจะต้องเป็นอย่างนี้นะคะ ดังนั้นก็ flexible มีวิจารณญาณในการรับฟังนะ เอาแหละ กลับมาที่ดวงของเราในเดือนเมษายนนะคะ ปีใหม่ไทยของเรา โอเค ก่อนหน้านี้หมอโบมองว่าชาววันอาทิตย์นะคะ บางท่านมีการหันหลังให้กับอะไรบางอย่าง หรือคุณรู้สึกเสียอกเสียใจ เสียความรู้สึก ลมไม่จอยมากับบางเรื่องนะคะ แล้วก็ในเดือนนี้ มัน มันเป็นสิ่งที่คุณกำลังรอคอยเรื่องดีๆ ข่าวดีๆ การขยับขยาย ไม่ว่าจะเป็นการงานความสัมพันธ์ หรือว่าการที่จะ move on ไปข้างหน้ากับอะไรบางอย่างนะคะ มี Prince of Cup เข้ามา ข่าวดีนั้นกำลังจะมาหาคุณนะคะ บางคนรอคอยการสิ้นสุดเรื่องราวต่างๆ นานานะคะ การสิ้นสุด ต่างๆ ทุกอย่างที่มันกำลังจะจบ มันจะจบได้ด้วยดีนะคะ อย่าเครียดมาก พยายามอย่าเครียดมาก คุณมีตองเก้าเข้ามานะคะ แต่ในเดือนเมษาจะเป็นเดือนที่คุณ flow energy ของคุณ flow นะคะกำลังจะมีบางคนน่าจะมีโชคลาภเข้ามาก็ได้นะหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งถ้วยนะคะหนึ่งถ้วยมากับ สองถ้วยมากับ Prince of Cup นะคะ เลิศสองถ้วยสองใบเลยอะ คนบางคนน่าจะมีโชคลาภทางการเงิน บางคนน่าจะมีโชคความรักเข้ามานะคะที่การงานก่อน บางท่านนะคะ รู้สึกว่ามีความเครียดเกี่ยวกับการงานนะคะ เครียดแล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณบางสิ่งบางอย่างมันหยุดนิ่ง แต่คุณรอคอยมัน แต่มันแบบ คุณแบบต้องทำสมาธิกับบางสิ่ง คุณมีความเครียดน่าดูนะคะ กับในเรื่องของการขยับไปข้างหน้านะคะ แต่หมอโบมองว่าสิ่งนี้มันจะออกไปจากความกังวลของคุณได้ พยายาม balance นะคะ หาความ balance แล้วก็หาความ harmony เข้ามาเยอะๆนะคะ ใน energy ของตัวเองในช่วงเดือนเมษายนนะคะ แต่สิ่งที่ดีถ้าคุณไปทะเลาะกับใคร หรือมีการหันหลังให้ใครนะคะ เครียดวิตกกังวล คุณจะได้มีการปรับความเข้าใจ หรือได้มาแก้ไขอะไรบางอย่างได้นะคะ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นบางคนอาจจะ ควรที่จะระวังคำพูดนะคะ ระวังคำพูดคำจาที่ไปถากถางน้ำใจใคร หรือว่าคุณอาจจะต้องแบบ อยู่ในช่วงของการตัดสินใจ แล้วก็เอาเหตุเอาผลหรือเอาความถูกต้องมาตัดสินใจ อย่างเงี้ยมากกว่าหัวใจก็มีบางคนนะ เนาะ ส่วนการเงินหมอโบมองว่าบางคนจะมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆเข้ามา การเงินคุณเป็น9เหรียญนะคะ คุณมีความสุขคุณพึงพอใจกับตัวตนของตัวเองนะคะ ในเดือนเมษายนนะ การเงิน แต่บางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินมาก่อนหน้านี้นะคะ อาจจะใช้จ่ายไปเกี่ยวกับ สุขภาพ ใช้จ่ายไปเกี่ยวกับ อะไรบางอย่าง บางคนอาจจะถูกหลอกถูกโกงในเรื่องของการเงินมา หรือแม้แต่ความสัมพันธ์นะคะ ความสัมพันธ์เราอาจจะตอนนี้บางท่านนะ รู้สึกว่า ถูกเทหรือเสียใจมา หรือว่าบางคนไม่ได้ดังใจนะคะ ผิดหวังกับอะไรบางอย่าง หรือบางคนอาจจะมีการสูญเสียอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ เนาะ คุณกำลังจะ move on ไปข้างหน้านะคะ คุณก็อาจจะใช้ช่วงเวลานี้แบบ คิดไต่ตองนิ่งนะคะ ถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้ว พินิจพิเคราะห์ดีๆ อะไรอย่างเงี้ย ช่วงการใช้สตินะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจอะไรเนาะ การเงินสุขภาพ สุขภาพก็สิ่งที่ควรระวังหมอโบมองว่าอาจจะเป็นการนอน บางคนนอนไม่เพียงพอ มีโรคเครียดนะคะ บางคนมีโรคเครียด บางคนมีแบบการนอนไม่หลับเกิดขึ้นนะคะ วิตกกังวลมากเกินไปก็มี ส่วนอย่างอื่นนะคะ คุณจะมีข่าวดีอะไรมาก็ไม่รู้ จะเป็นข่าวดีกับคุณกับสิ่งที่คุณรอคอยอย่างเช่นการงาน บางคนนะคะ บางคนจะมีข่าวดีในเรื่องของการงาน การขยับขยายนะคะ จะเข้ามานะคะ บางคนมีเกณฑ์แบบว่า จบจากที่นึงไปเริ่มจากจบงานจากจุดหนึ่ง <laughs> ออกจากงานแล้วไปเริ่มต้นงานใหม่ก็มี บางคนรอคอยงานอยู่นะคะ คุณกำลังจะบางคนมีเกณฑ์ที่จะได้แบบพบมิตร พบหุ้นส่วนนะคะ หรือว่ามีเกณฑ์ได้ไปสัมภาษณ์งานด้วยอย่างเงี้ยนะ ส่วนในเรื่องของความสัมพันธ์นะ เป็นเดือนที่มีเสน่ห์มากๆ คุณมีเสน่ห์มากๆ แล้วอีกหนึ่งอย่าง มีเกณฑ์อย่างมากที่จะได้เจอคนที่ ถูกใจอ่ะ เป็นกัลยาณมิตรก็ได้ หรือคนคนนี้ถ้าคุณโสด คุณมีเกณฑ์อย่างมากที่จะได้เจอคนที่เป็น soulmate twin flame นะคะ เป็นความรักที่ผูกพันทางจิตวิญญาณนะคะ Two of Cups มาทั้ง2ใบเลยนะคะ ในเรื่องของความรัก คุณจะพิเศษมากๆในเดือนนี้ เหมือนความรักของคุณ คุณจะได้พบกับคนที่มีสัญญาใจในอดีตชาตินะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ สิงห์ธนูเมษ ก็ได้ หรือมีความเป็นธาตุน้ำอยู่ในนั้นนะคะ เจอปุ๊บรู้สึกถูกโฉลก ถูกชะตาตั้งแต่แรกเจอ หรือใครที่เจอแล้วนะคะ คุณจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์กัน หรือว่าคุณจะ มีเกณฑ์ได้แบบบอกรักกัน บอกความรู้สึกในใจ มีเกณฑ์ที่แบบความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้น หรือว่ารักกันมากขึ้นอย่างเงี้ยเนาะ ส่วนบางคนนะคะ บางเคสมีเกณฑ์เลิกลา ก่อนหน้านี้เลิกมาแล้ว แต่ในเดือนนี้อาจจะเลิกขาดนะคะ พวกคุณนิ่งอยู่ได้สักพัก การนิ่งก็อาจจะเป็นการปล่อยให้มันจบเลยก็ได้อย่างเงี้ย บางคนนิ่งอยู่ทำใจอยู่ทำใจจบอยู่อย่างเงี้ยนะคะ มันก็เหนื่อยเจ็บแล้วเจ็บอีกนะคะ เหนื่อยทุกอย่างไม่พอแล้วมันเหนื่อยคิดเหนื่อยอะไรหลายๆด้านมันเลยทำให้คุณคิดมากแล้วก็เครียดมากอย่างเงี้ย เป็นแบบไมเกรนบางคนนอนไม่หลับ บางคนมีปัญหาเกี่ยวกับการนอนมานานแล้วนะคะ หรือว่าเครียดนะคะ มีปัญหาในเรื่องกับกระดูกหลังด้วยอย่างเงี้ย หรือว่าปัญหาความเครียดสะสมมันเกิดน่ะ คุณจะต้องพยายามที่จะ balance ตรงนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของพลังงานความรักดีดีงามมากๆ ในเรื่องของความรัก ทีนี้เรามาดูว่า วันที่ดีที่สุดสำหรับชาววันอาทิตย์คือวันไหนบ้าง วันที่ดีที่สุดในเดือนเมษายนนะคะ แน่นอน คือวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์ อาทิตย์จันทร์ อาทิตย์จันทร์ เดี๋ยวนะ อาทิตย์จันทร์แล้วก็ วันพุธนะคะ จะไปติดต่อจะไปเจอใครจะมีเกณฑ์ได้พบคนรักหรือเนื้อคู่หรือคนถูกใจอาจจะเป็นวันพุธนะคะมีข่าวดีมีอะไรเข้ามาอาจจะเป็นวันจันทร์ช่วงเวลาแห่งความสุขหรือวันที่ดีที่สุดอาจจะเป็นวันอาทิตย์วันเกิดของคุณนั่นแหละนะคะในเดือนเมษายนนะ เขาถือว่าพลังงานดีนะเพราะเขาเป็นเลข9นะคะ เลข9เลข9โอเค มาดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรสำหรับเพื่อนๆชาววันอาทิตย์คุณได้หมายเลข14 Harmony Harmony หมายเลข14นะคะ คือพระแม่คงคานะคะ หมายเลขนี้พระแม่คงคานะ พระแม่คงคาการปรับความสมดุลให้กับชีวิตนั่นเองนะคะ หมายเลขนี้ถ้าเป็นน้องๆนักศึกษานะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกว่า พระแม่คงคานะคะสื่อมาจากพระแม่คงคาก็คือว่าตัวคุณนะมีเกณฑ์ที่จะ ได้เลื่อน เขาเรียกว่าอะไรสอบเลื่อนชั้นเหรอ สอบเลื่อนชั้นนะคะคือสอบเลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่งหรือเลื่อนขั้นเลื่อนห้องเหรอไม่ใช่เดี๋ยวนะ สอบปรับ คุณก็แบบว่าจะแบบ มีเกณฑ์ที่จะ ไว้โทษมีเกณฑ์ที่จะผ่านน่ะ การสอบการอะไรคุณจะผ่านเดี๋ยวนะคะหมอโบดู หมายเลข14 Harmony เป็น energy ของ Temperance นั่นเองนะคะมีการปรับปรุง เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตคุณนะคะแต่มันจะไปอีกระดับหนึ่งนะคะเพราะว่า energy ของหมายเลข14ที่จริงมันก็เป็นพลังงานคล้ายๆนะคะคล้ายๆกับ Harmony ก็คือ ความ คือหมายเลข14คือ Temperance นะคะถ้าเปรียบกับไพ่ Major Arcana นะคะดังนั้นนะคะคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะคุณควรจะ เรียนรู้ที่จะปรับทัศนคตินะคะในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันหรืออะไรต่างๆนานาให้มันเกิดความสมดุลนั่นเองนะคะเนาะ ทีนี้อะไรต่ออีก การงานนะคะบางคนรอคอยการปรับตำแหน่งบางคนอาจจะมีงานเสริมมีงานที่มั่นคงทำแล้วแต่คุณอาจจะขยับขยายไปทำธุรกิจนะคะก็ได้หรือบางคนรอคอยการเลื่อนตำแหน่งงานหน้าที่หรือว่าการเปลี่ยน อาชีพเลยอย่างเงี้ยก็ได้นะคะอาจจะไปเกี่ยวข้องกับการเดินทางเกิดขึ้นนะในเดือนนี้หรืออาชีพที่เกี่ยวกับนักพูดวิทยากรต่างประเทศล่ามภาษาหรือว่านักพัฒนาอะไรไปอย่างเงี้ยการเงินนะคะก็มีแบบการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะหรือว่าอาจจะมีการ ซื้อมาขายไปอะไรอย่างเงี้ยประมาณว่าหมุนเวียน energy ของการทรัพย์สินของคุณซื้อมาขายไป แต่หมอโบมองว่าการเงินของคุณเป็น9เหรียญไพ่ประจำตัวของคุณคือ9เหรียญคุณจะมีความสุข ไม่ว่าคุณจะมีมาก หรือว่ามีน้อยแต่คุณจะมีความสุขทั้งทางกายและทางใจนะ มี energy ขึ้นน่ะ ในเดือนนี้คุณจะมีพลังงานที่มัน positive ขึ้นมามากขึ้นเลยทีเดียวนะคะสำหรับชาววันอาทิตย์ แล้วก็ความรักเนี่ย ความรักต้องบอกเลยว่าพลังงานดีมาก บางคนอาจจะพูดคุยกันขยับขยายกันในลักษณะของการแต่งงานอาจจะมีเซอร์ไพรส์จากแฟนของเราก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นความรักที่แบบ ความสัมพันธ์ที่ถ้าคุณเจอใครอาจจะเป็นคนที่ เป็นแบบสาย spiritual นิดนึงนะคะ ถูกโฉลก ถูกชะตาตั้งแต่แรกพบอย่างเงี้ยเนาะ สุขภาพก็จะ สมดุลนะคะ ปรับความสมดุลข้าวไข่ที่ป่วยอยู่นะคะ อาจจะต้องพยายามที่จัดการกับความเครียดของตัวเอง หรือว่าการ จัดการกับการนอนหลับให้เพียงพอนะคะ เนาะคุณมีปัญหากับการนอนอย่างเงี้ย เอาล่ะนะคะสำหรับชาววันอาทิตย์ก็ถือว่าพลังงานของความรักโดดเด่นมากๆนะคะ มีตองเก้าเข้ามาเนี่ยอาจจะต้องแบบบางคนก็เหนื่อยนะคะ บางคนเหนื่อยกับความคิด บางคนเหนื่อยกับการงานหรือว่าภาระ แต่สิ่งที่คุณทำอยู่นะคะ มันเป็น energy ที่คุณจะ flow ไปได้ในเดือนเมษายนนะคะ เพราะว่าเป็น9เหรียญคือความสุขความสะดวกสบายนะคะ ไม่ได้แบบทุกข์มากอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าคุณมันก็จะมีคละปะปนกันไปอะนะแต่สิ่งที่ดีกับคุณหมอโบมองว่าคุณจะมีทั้งโชคลาภด้วย แล้วคุณจะมีความโชคดีในเรื่องของความรักนะคะ ในเดือนนี้ บางคนก็อาจจะจบสถานการณ์นะคะ อาจจะจบสถานการณ์บางอย่างได้ในเดือนนี้ บางคนถ้ารักที่มันไปไม่ไหวคุณอาจจะจบนะคะ มีเกณฑ์จบได้ เอาล่ะ พลังงานบลอสซัม ดีมากๆ บลูซัม ดีมากๆนะ เบอร์ 20 ก็คล้ายๆกับ Judgment นะคะ คุณอาจจะปลดปล่อยพลังงานอะไรบางอย่างออกมา manifest ในเรื่องของความสำเร็จในชีวิต ข่าวดีกำลังมานะคะ จะมีข่าวดีเข้ามาในชีวิตคุณน่ะ เรียนรู้ที่จะ relief นะคะ รักษาเยียวยา สิ่งที่คุณนอนไม่หลับ สิ่งที่มันเครียดนะคะ พยายามจัดการกับความเครียดของตัวเองนะคะ พักผ่อนเยอะๆนะคะ เอาแหละ คุณน่าจะพลังงานของคุณ อันนี้จักระที่2นะคะ ไปเกี่ยวกับจักระที่2ของคุณอาจจะมีปัญหา หมอว่า ดูซิ บางท่านอาจจะมีปัญหานะคะ เกี่ยวกับ คุณต้องทำความสะอาดจักระที่2หรือว่า เปิดจักระที่2ก็ได้นะคะ บางคนอาจจะมีอาการปวดตึง หลังนะคะ อย่างที่บอกไปอ่ะ หลังสะโพก หรือว่ารู้สึกหัวร้อน หรือมีอารมณ์ที่มันโมโหฉุนเฉียวนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ คือสมองไม่ปลอดโปร่งสักเท่าไหร่นะคะ หรือว่า ไม่ ไม่ค่อยมีสมาธิอย่างเงี้ยนะคะ หรือบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของ ความสัมพันธ์ที่มันเหมือนตายไปแล้วอย่างเงี้ยนะคะ ความรู้สึกเย็นชาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ วิธีแก้ไขคุณควรที่จะ มันเป็นจักระเกี่ยวกับธาตุน้ำควรที่จะดื่มน้ำเยอะๆ แล้วก็คอยหมั่นเช็คพลังงานความรู้สึกทางด้านลบของตัวเองนะคะ เวลาที่ตัวเองโกรธตัวเองโมโหอะไรอย่างเงี้ย นะคะ พยายามปรับความสมดุลในด้านอารมณ์ของตัวเองนั่นเองนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ อาจจะเป็นจักระที่2นะว่าคุณมีความเครียดมากมายซะเหลือเกิน โอเคนะคะ ก็ดูแลตัวเองในเรื่องของสุขภาพนะคะถ้าใครมีปัญหานะ แต่ก็เป็นอีกหนึ่งเดือนที่ดี ถ้าคุณจะสามารถจัดการกับตรงนี้ได้ มันจะทำให้คุณแบบมีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็สามารถที่จะดึงดูดความสุขความสะดวกสบายเข้ามาหาตัวเองได้ในเดือนนี้นะคะ แต่สิ่งที่สำคัญควรที่จะพักผ่อนเยอะๆนะคะ ควรที่จะพักผ่อนเยอะๆนะ มันจะทำให้เราบางครั้งนะคะ เวลาร่างกายเรามันอ่อนแรงอ่อนล้าไม่มีพลังงาน คุณก็จะไม่สามารถที่จะบูสต์พลังงานอะไรต่างๆ หรือ manifest อะไรให้มันสำเร็จได้ ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างคุณมีพลังอยู่ในตัวของคุณอยู่แล้ว แค่คุณไปเติมพลังของคุณนะคะ กรุ๊ปไม่ใช่กรุ๊ป ชาววันอาทิตย์จะต้องเติมพลังของตัวเองนะคะ แล้วขับเคลื่อนพลังงานของตัวเองในสิ่งที่ตัวเองหวังนะคะคุณกำลังจะมีข่าวดีเข้ามาความสัมพันธ์ก็ดีด้วยนะคะ ในเดือนนี้ยังไงก็ขอให้โชคดีนะคะสำหรับชาววันอาทิตย์ทุกคนนะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณมากมาย อย่าลืมพิมพ์คำว่าขอบคุณข่าวดี ขอบคุณข่าวดี ขอบคุณปาฏิหาริย์ที่กำลังจะเข้ามาหาฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ เอาล่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สาวกวันอาทิตย์ สวัสดีค่ะ